ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศรัทธาญาติโยมมาไหว้พระธาตุพนมเป็นแขกพระธาตุพนม เวลานี้มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาบูชาพระหงส์พระธาตุสีเหลืองสองไม้กำลังประกอบพิธีกำลังจะประกอบพิธีอยู่ในขณะนี้ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนากับเจ้าภาพและเสียสละจตุปัจจัยมาร่วมบูชาพระองค์พระธาตุในคราวครั้งนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
กดไลค์รัวๆบูชาดอกไม้กันอิมินาสกาเลนะพร้อมกันอิมินาสกาเลนะพร้อมกันเลยไม่ต้องอัดวิดีโอแล้วบัดนี้เริ่มต้นแล้วพอแล้วอ้าว
อันนี้พวกไปทางไหน
อ้าวอิมินาอิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมว่าตามปุริมายะ
สุริมายะ
ทักขินายะ
ทัจิรายะ
ปัจฉิมายะ
ทัจิมายะ
อุตรายะ
อุปรายะ
เอติมายะ
เอติมายะ
อุปริมายะ
สุสาวิชายะ
วิสายะ
วิสาสายะ
กัปปนะ
อัมปนะ
นิริสมิง
อิริสมิ
ปัปพะเต
พระรัตนเต
มหากัสสเปนะ
มหาสตเปนะ
อาปิตัง
อาตินัง
อุรัง
พุทธอุรัง
มาตุง
มาตุ
สานามามิ
ยะถาภวานิ วนะ
รัชตัง
อินาสตัง
รัตนัง ปณีตัง
รัตนัง มณีตัง
พุทธบุรัง
ยิพรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
อะหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่ทางพระหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวดงเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ผู้ที่รักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์ห้าพนม
เจ้าอุรังสามพระองค์
อาสาสาพงศ์
เจ้าราชครูหลวง
พระราชพระโหหลวง
โพนสเมก
โอสมิ
บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนม
พระพาจารย์ พระพนม
พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณี
พระภูมิเจ้าที่ พระพญานาค
พญาสัตตนาคา
พญาตตานะ
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระพนม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ
ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระพนม
ได้มีศรัทธา
ได้มีศรัทธา
บูชาผ้าห่มพระธาตุ
พระธาตุ
ถวายจตุปัจจัย
เปิดปัจจัย
กำลังประกอบพิธี
กำลังจะประกอบพิธี
อยู่ในขณะนี้
อยู่ในขณะนี้
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงรับรู้รับทราบ
ได้รู้ทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
ได้ด้วย
ประทานพร
ชัย ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้พระเจ้าพระเจ้า
จงอยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก
ตามศรัทธา
ทุกโศกโรคเวรภัย
สุขโสโรคโรคใจ
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆ
อันตรายใดๆอย่าได้มาเข้าไป
ก็อย่าได้มาข้ามกลาย ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ด ต่อไปนำถวายพระองค์พระธาตุว่าตาม ยะเคพันเต
ยะเขพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
อธินานาตุ
มะยังพันเต
มายังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิหังวทัน
สัปริวารัง
สัพริวาทัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ภูทนาถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
ทิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อายัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถนะ
ยะเถนะ
พุทธัสสะบูชา
พุทธัสสะบูชา
อัมหากันเจวะ
สังหาหงเจวะ
มาตาปิตุ
อรหะปิตุ
อาทีนันจะ
อาเจรันจะ
ปิยชนานัง
นิราคานัง
ทีคารตัง
ยะระตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
ทัตโต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระองค์รับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้รับสักการะแล้ว
ซึ่งผ้าผืนนี้
ผู้พระผืนนี้
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพระบูชา
ขอทานบูชา
ขอทานบูชา
พระพุทธเจ้าด้วยผ้าผืนนี้
พระพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
เพื่อความเจริญ
แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา
บิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้นด้วย
มา นิ
อาหานิ
มยังพันเต
มยังภันเต
จตุปัจจยานิ
ปัจจุปยานานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสัง
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต
ภันเต
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์
ข้าพเจ้าทั้งหลายเอาเชิญบอกชื่อและก็นามสกุลเป็นครอบครัว
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยให้พรในขณะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้ละจ้าเชิญจ้า
นายพุทธนาศรีออนนะครับ ยังทับปุชาแนลนะครับ ศูนย์เจ็ดเก้าหก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหก
ว่าตามได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งปัจจุปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอพร
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้วนั้น
ที่กล่าวนำไปแล้วนั้น
พร้อมครอบครัว
ทางครอบครัว
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ตระกูลวงวาน
ตระกูลวงศ์วาน
ทุกท่านทุกคน
มาทุกคน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
เจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสมาชีพ
และการศึกษาเล่าเรียน
และการศึกษาเล่าเรียน
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
และสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะการนำ
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อีกประการหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
อีกวันหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้
ขออุทิศ ที่ได้กระทำวันนี้
และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ในขณะนี้ ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดา
ที่ล่วงลับแล้ว เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษาตัว
ข้าพเจ้าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ข้าพเจ้า ตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้ขออนุญาตมีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้ะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วย
นายสุสอนสกุลครับ
ในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยล่ะจ้าเชิญจ้า
ครับผม